เลย แล้วนี่มันหายไปตรง ที่จอนบอกมันเลยต้องรอ ตาย
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ New MG HS PHEV นะครับ หรือว่า MG HS Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ก็ความโดดเด่นของ Plug-in Hybrid นะครับผมก็อัตราเร่งนะฮะ แล้วก็มีการใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีแบตขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันได้ด้วยนะฮะ ก็ความโดดเด่นของคันนี้นะฮะ ก็อยู่ที่การใช้งานในรูปแบบ EV Mode นะฮะ ก็สามารถวิ่ง EV เพียวๆเนี่ยได้เกิน 60 กิโลเมตร นะครับผม แล้วก็การปล่อย CO2 จึงเป็นศูนย์นะครับ ในส่วนของที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะไฮบริดนะครับผมก็จะมีในส่วนของการชาร์จจากเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็การชาร์จจากไฟบ้าน ไฟเนี่ยถ้าสมมติชาร์จแบบ Type 2 AC นะครับ ใช้ 4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าชาร์จจาก MG Home Charger นะฮะ จากไฟบ้านเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะเต็ม แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบลิเธียมนะฮะ ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ความจุ 16 กิโลวัตต์ hour นะฮะ ใหญ่กว่ารถยุโรปในบางรุ่นนะฮะ ออกแบบมาให้มี 6 โมดูลนะครับ เพื่อที่จะในการซ่อมบำรุงเฉพาะส่วนได้นะฮะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง แล้วมีระบบน้ำหล่อเย็นนะครับ ที่มีประสิทธิภาพแยกหมดเลย นะครับ มอเตอร์ก็มีน้ำหล่อเย็น แบตก็มีน้ำหล่อเย็นนะครับ เครื่องยนต์ก็มีน้ำหล่อเย็น
แต่ว่าเป็นระบบปิด
ระบบปิดนะฮะ แยกปุ๊บรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี แบตเตอรี่ผ่านมาตรฐานโลกนะครับอเมริกัน UL 2580 นะครับ ในกรณีที่รถจอดอยู่บ้านนะฮะ มีหลายคำถามบอกรถจอดอยู่บ้าน ถ้าสมมติว่าเป็น Plug-in Hybrid ของ MG เนี่ย ถ้ารถจอดอยู่บ้านไม่ได้ใช้อะไรนะฮะ ก็ควรจะชาร์จเต็มเดือนละหน นะครับผม โอเค แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ Hairpin Wiring นะฮะ โอเคนะครับ ก็ทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบนะครับ ตัวเครื่องยนต์เองเนี่ย แรงม้าก็ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 160 แรงม้า กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 120 แรงม้านะฮะ จึงรวมกันแล้วนะครับ ในส่วนของจีนนะฮะประเทศจีนนะฮะ ก็อยู่ประมาณ 290 แรงม้า ที่แรงบิด 480 นิวตันเมตรนะฮะ ส่วนอังกฤษ 258 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร อันนี้ก็คือเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ยังไม่มีการเคลมจาก ออฟฟิศนะครับ ว่าเมืองไทยจะมีกี่แรงม้านะฮะ ล้อแม็กนะครับ ตัวที่แตกต่างนะฮะ ที่ชัดๆเลยก็ล้อแม็กลายใหม่นะฮะ ขนาดเดิมนะครับผม ตัว เรือนไมล์นะครับก็เป็นดิจิตอล 100% เลยนะฮะแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะฮะรุ่น MG HS ธรรมดา นะครับผมแล้วก็จอแสดงผลต่างๆนะครับก็ อยู่ใน position นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ เอื้อมถึงง่ายนะฮะแล้วก็สะดวกในการมองครับผมแล้วก็ ภายในตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็น two-tone นะครับเป็นสีน้ำเงินขาวนะฮะอันนี้ก็สวยงามนะฮะให้ความหรูหราได้ดีคือเห็นครั้งแรกก็ประทับใจนะฮะว่าหรูหราดีแล้วก็ตัวรองท็อปก็มีสีดำแล้วก็มีสีแดงสลับในตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าตรงแอร์นะครับแล้วก็การเย็บหนังการอะไรพวกนี้ฮะให้ความรู้สึกที่ คลาสสิกนะฮะหล่อหรูดูดี นะครับผมแล้วก็คันเกียร์ ก็ด้ามเกียร์ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ตรงกับแนว PHEV หรือ Plug-in Hybrid นั่นเองฮะ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับเรา insert ภาพให้ดูแล้วว่าที่นั่งด้านหลังก็สะดวกสบายนะครับหลังคาก็เป็น moonroof นะฮะลองเปิดดูเดี๋ยวเปิดให้ หลังคาก็ยกได้เลย โอเคแล้วก็ไม่ปิดให้เขานะ ฝนตก <laughs> ก็ให้มาความบันเทิงอะไรก็ครบครันเครื่องเสียงโบสแล้วก็เดี๋ยวดูการพับเบาะฮะ พับเบาะเดี๋ยวไปพับเบาะด้านนั้น มีแอร์หลังนะฮะมี charger มีครบ สำหรับการใส่ของใส่อุปกรณ์ก็สบายใจได้นะฮะ แล้วตัวนี้นะครับถ้าใครมี3ประตูนะฮะ แนวเดียวกันข้างหลังก็เป็นที่ไว้ทั้งแบตนะฮะมีอะไรนะนี่ sub เหรอ
ซับวูเฟอร์ครับ
ซับวูเฟอร์ Bose นะฮะ
มาเป็นหล่อเย็น
หล่อเย็น ระบบปิดแต่เติมน้ำได้ ในส่วนของอัตราเร่งนะฮะจากการเสียบเครื่องมือวัด ทั้ง OBD แล้วก็ทั้งการจับ GPS นะฮะ ก็วัดค่า0ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ได้ความเร็วระดับ 6.539 วินาทีด้วยระยะทาง 81.90 เมตรนะครับ ช่วงต้นนะครับ ครึ่งทาง0ถึง40นะครับ 2.825 ระยะทาง 16.70 เมตรนะครับ ที่ต่างกันนะครับมันจะฟ้องด้วยภาพของ
นี่
การจับด้วย OBD นะฮะว่ามันจะมีการเรื่องการเปลี่ยนเกียร์เข้ามา
อันนี้มันหัก จอดบอกมันเลยต้องรอ
นะฮะในส่วนของเวลาตัดจากมอเตอร์แล้วเป็นเครื่องยนต์
ลายอย่างเงี้ยก็เลยใช้เวลา
นะฮะตอนแรกจะไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ก็จะเร็วกว่านะฮะ แล้วก็ boost นะครับที่เราจับได้นะครับ boost สูงสุดอยู่ 22.5 ปอนด์นะครับก็บาร์หนึ่ง 14.7 นะครับก็ถ้ารวมแล้วก็บาร์นิดๆลิ้นเร่งนะครับเปิดเพียงแค่
นี่เลยครับพี่ อันนี้มันหัก จอดบอกมันเลยต้องรอ
85% นะครับลิ้นเร่งที่เปิดสุดนะครับรอบสูงสุดนะครับ 1,936 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ความโดดเด่นนะฮะความฉลาดของการเปลี่ยนเกียร์นะฮะ ที่แบบรอบไม่ตกนะครับ แล้วก็หรี่ลิ้นลงมาให้เปลี่ยนเกียร์เข้าได้ดี นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการทดสอบคร่าวๆก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดตัววันที่ 27 แล้วมีการทดสอบแบบยาวๆ เราคงได้ บอกอัตราเร่งทั้งหลายมาให้ดูกันนะครับถ้าชอบการทดสอบสไตล์นี้นะครับ เสียบเครื่องมือวัดกันจริง ๆ วัดกันเห็นๆนะครับ ไม่มโนนะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันได้เลย ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ